มากที่สุดค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ใน
ที่ทุกท่านอยู่ตรงนี้นะคะเป็นป่าดงป่าฮวนค่ะ
เอ่ออุทยานสัตว์ป่าจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเขาเพิ่งเปิดมาไม่นานเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ป่าดงป่าฮวนพื้นที่สามพันสี่ร้อยไร่ค่ะดูแลในนอกสวนสัตว์อุบลหนึ่งพัน
เขาก็จะมี
สองร้อยสี่สิบไร่ค่ะ
เอ่อแบ่งโซนท่องเที่ยว
สอนไม้พิเศษด้านหนาค่ะตอนนี้ทางการจะเป็น พื้นที่โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพันธุ์พืชโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ แล้วก็จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติอยู่สามเส้นทางค่ะ
ต้องถึง
ป่าดงป่าฮวนคำว่าฮวนนะคะภาษาภาคกลางมันหมายถึงว่าสถานกล้องนะคะเนื่องจากว่าป่าแห่งนี้นะคะเพิ่นเวลาฝนตกฟ้าร้องมาเสียงจะ ก้องกังวานค่ะคนอีสานเฮาเลยเอิ้นว่าฮวนค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นสะพานลูกระนาดค่ะ
พี่คะแล้วเราจะเห็นสิงโตปะ
เห็นนักท่องเที่ยวเพิ่นพากันมาเพิ่นบอกว่าสัตว์ป่าหายาก
มันอยู่ในกรงเหรอ
อยู่ในส่วนแสดงครับ
หายากไหมคะ
อ๋อ มันก็มันอยู่
ล้อเล่นนะคะ
ตรงป่า
ช่วงตรงนี้นะ
ตรงป่า
อยู่ใน
คะจะเป็นส่วนแสดงของสัตว์กีบไทยค่ะ
จัดโหมดจัดส่วนแสดงไว้ให้
อ๋อ
ก็จะมีเก้งนะคะภาษาอีสานเราจะเรียกว่าฟานค่ะ
มีสิงโตธรรมดาสิงโตขาว
ค่ะ ก็จะมีกวางป่านะคะ หรือว่ากวางม้า
อันนี้จะเป็นส่วนแสดงของสัตว์
แล้วก็จะมีละองละมั่งพันธุ์พม่านะคะ แล้วก็เนื้อทรายค่ะ
มี
มันอยู่ข้างในนี้เหรอ
อยู่ในนี้อยู่ตามธรรมชาติเลยครับปล่อยธรรมชาติ
อ๋อ
อ่า
จะมีเก้งมีเนื้อทราย
แต่เราก็กั้นที่
มีกวางป่า
อ่าช่วงนี้
มันใช่ปะ
ครับเรากั้นให้อยู่ในโซนนี้ครับ
อากาศร้อนนะอุ้ยได้หน่อยตาดีเนาะสายตาเลดา
อ๋อ
แล้วก็จะมีสะพานลูกระนาดนี้เป็นประตูเข้าออก
อ๋อ
อ้าวขวามือนะคะ
คือ
พวกมันจะเดินไม่ได้
เพราะมันเดินไม่ได้มันเป็นสัตว์กีบไงครับ
อ๋อ
อ๋อ
สัตว์กีบคือ มันไม่เหมือนช้างช้างมันจะเป็นกุ้งกิ้ง
ค่ะ
จะบอกนะคะว่าตอนนี้อากาศ
อ่าอ่า
เป็นสัตว์กีบพอแล้วเดี๋ยวมันมันจะตกร่องไงครับ
ค่อนข้างจะร้อนนะคะเก้งกวางของเราก็จะหลบอยู่ในร่มนะคะ
อ๋อ มันก็ออกไม่ได้ อืม
น้องบอกว่าสัตว์ป่าหายาก อ้าวด้านหน้าเลยค่ะขวามือนะคะ อันนี้คือเก้งค่ะ หรือภาษาอีสานเราจะเรียกว่าฟานค่ะ
นี่ไง
ไหนแกล้ง
โอ้ยกล้อง
เก้งครับ
สังเกตที่หน้าผากของเขานะคะ จะมีขนสีดำๆคล้ายๆตัววีค่ะ
โอ้มันอยู่ในกรง
เฮ้ยกระดิกหางเหมือนหมาเลย
จะมีเขาเฉพาะเพศผู้นะคะ เพศเมียไม่มีเขาค่ะ
เราแซง ทันคันพี่เฟียนไหมอะ
ทางด้านหน้าซ้ายมือนะคะ
เก้ง
จะมีต้นเห็ดดอกใหญ่ๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ให้อาหารสัตว์ค่ะ แล้วก็จะมีเนินดินเล็กๆนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ ตรงเนินดินจะมีบ่อน้ำเล็กๆค่ะ เราก็จะพยายามทำจุดให้อาหารสัตว์นะคะ พยายามให้เลียนแบบแล้วก็กลมกลืนกับธรรมชาติมากที่สุดค่ะ
นี่อันนี้จะเป็นเก้งเพศตัวเมีย
ที่เข็นรถด้านหน้ามาสองคนมันเป็นเก่งกวางนะคะเป็นเจ้าหน้าที่
ตัวเมียจะไม่มีเขาครับ
อ๋อนี่
ค่ะ เพิ่นกำลังปฏิบัติงาน
โอ้มันก็เดินอยู่ในป่าอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ
ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะมีเนื้อทรายค่ะ
อุ้ยเนื้อทราย
นอนอยู่นะคะ ด้านซ้ายมือค่ะ จะมีเบบีเขาด้วยค่ะข้างๆกันนะคะ
อ๋อนั่นไง
โอ้ยนี่ไง จอดถ่ายแป๊บนึงได้ไหม
ได้ครับแต่ห้ามลงจากรถครับ
ค่ะ
โอเค
เนื้อทราย
เนื้อทรายนะคะจะเป็น
โอ้ยเนื้อทราย
เนื้อทราย
กวางสีที่ขนาดสวยค่ะแล้วก็นั่งตาของคนจะมีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดเวลาค่ะก็จะมีคำอุปมาเปรียบเปรยหญิงงามว่า
มองไม่เห็น
ตางามดั่งตาทรายค่ะ ทางด้านขวามือนะคะจะเป็นกวางป่าค่ะ หรือว่ากวางม้านะคะ
ขวามือ มาแล้วมันออกมาแล้ว
แต่แม่ตา
ไหนอะ
ที่เดินมานะคะก็เป็นเจ้าหน้าที่ค่ะกำลังปฏิบัติหน้า
ออกมาแล้วออกมา
นั่นไง เนี่ย
มันเดินออกมา ออกมา
มันเดิน
ไหน
ด้านหน้าขวามือค่ะ
ร้อนนะเนี่ย
นู่นไง ฝูงเป็นฝูงเลย
ไหน
ข้างหน้าจะมีเยอะครับ
ไหนไหน
ข้างหน้านี่ไง
เราจะเป็นเพจอยู่ประมาณเป็นเพจเนี่ย
นี่
โอ๊ย
นี่ตัวอะไรเนี่ย
มันมากิน
ละองละมั่งครับ
ละองละมั่ง
อุ้ยละมั่งด้วยเหรอมันไม่ใช่ถุง ไม่เห็น อย่าเพิ่งไปนะ
ตัวนั้นตัวเล็กเป็นลูกละมั่ง
โอ๊ยตัวน้อย
ปลา
พี่
ลูกละมั่งพันธุ์
ค่ะ
จอดแป๊บนึงได้ไหมคะ
ไทยครับ
เป็นกวางปลากว่าค่ะกวางหอบหรือว่าละมงปลานะคะ
อ๋อ โอ้
เป็นฝูงเลยอ่ะ
ที่จริง เรามาดูมันหรือมันก็ดูเราเหมือนกันนะ
มันก็งง
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย อ๋อ สัตว์ชนิดนี้เขาเรียกว่ามนุษย์ โอเค ไปกันต่อครับ เขาจะมี ถ้ามากันน้อยๆคนก็จะมีเป็นรถกอล์ฟบริการแบบนี้ให้
เราจะ ถึงสะพานกั้นระหว่างสัตว์กีบ
แต่ว่าถ้าคนเยอะก็จะเป็น
ต่างประเทศ
อ๋อสัตว์กีบต่างประเทศ
ด้านในเป็นสัตว์กีบต่างประเทศจะมีพวก กวางแบล็คบัค
สะพานที่เป็นลูกระนาดแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นการแยกระหว่างสัตว์ที่เท้าเป็นกีบ พวกสัตว์พวกกวางละองละมั่งอะไรพวกเนี้ย เท้ามันเป็นกีบมันจะเดินผ่านมาอีกโซนหนึ่งไม่ได้ เดี๋ยวมันจะตก อันนี้เราเข้าสู่โซน
สัตว์กีบต่างประเทศปะ
สัตว์
ด้านหน้าซ้ายมือค่ะคือความ นะคะ
ด้านซ้ายมือค่ะ
ไหน
นั่นไงคะมีกวางค่ะ กวางอะไรนะคะ
อุ้ยมีลายด้วย
กวางซิก้าครับ
อีกรอบหนึ่งสิครับ
ซิก้าครับ
ซิก้า
อุ้ยเยอะเลย
กวางซิก้า เฮ้ยมันจะกินขาเราไหม กวางซิก้า ตัวลายเชียว
ทุกท่านจะเห็นตัวหนึ่งมีเขาข้างเดียวใช่ไหมคะไม่ใช่แฟชั่นใหม่นะคะ
แซงมาก่อนได้พี่พศ
แต่เขาของเขาจะโดนกิ่งไม้เกี่ยวอะค่ะ
อ่า
เราเห็นเลย
เดี๋ยวเขาก็ผลัดขึ้นมาใหม่ค่ะ
มีค่ะ อ๋อ มันคงงงมาดูอะไรกันวะ อืม
อย่างข้างหน้าจะเจอฝูง blackbuck
ทำไมพี่เฟียสลงได้
ได้ค่ะ ชอบเดี๋ยวลูกจะศึกษาค่ะมีเห็ดไข่เห็ดดินเยอะแยะเลยค่ะ บุคคลไทยน้องมาเก็บบ่ได้เด้อค่ะมีแต่หมูหนูได้กิน
โอ้ข้างหน้าเต็มเลย
ครับ
อะไรอะพี่
ข้างในเป็นพวก blackbuck ครับ
Black Black Buck คืออะไรคะ
คือเป็นสัตว์กีบ
ฟ้ามือก็จะเป็นเนินดินแล้วก็จะมีบ่อน้ำ
ต่างประเทศที่มีเขาแล้วเขาจะไม่ผลัดเขาครับ
อ๋อ
เขาเขาจะอยู่ยาวตลอดไปยันตายอะ
แบบ
ถ้าหักก็คือหักไปเลย
หักก็คือหักเลยครับ
Black Buck
เห็ดอะไรอ่ะ
เอ๊ะเหมือนเราได้ยินเสียงอะไร
อันไหนครับ
ที่เขาบอกว่า
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นเห็ดปวกเห็ดละโงกครับ
เฮ้ยไดโนเสาร์ ไม่ใช่
ไหนแบ็คบัก
<laughs>
ไหนแบ็คบัก
ข้างหน้าเมื่อกี้เพียบเลยนะ
ขวามือนะคะเขา
ไหน
หายไปไหนแล้วอ่ะ
เกลียวๆเหมือนจะวิ่งนะคะ คือ
เขาจะเป็นเกลียวสวยเลยครับ
เมื่อกี้มีเยอะเลย
blackbuck ครับ
ไหนอะอยู่ไหน
เมื่อกี้เขาเห็นอยู่อ่ะเพียบเลยอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ด้านหน้าครับ
อ๋อนั่นไงอยู่ข้างในนั้นเข้าไปในนั้นแล้ว
ด้านขวามือค่ะ
อยู่ไหน
นั่นน่ะ
เขาเป็น
ข้างในนั้นน่ะเห็นไหมในป่า
สัตว์ตระกูลกวางนะคะเป็น
ฮะ
น่ะ
แอนติโลปอาจจะไม่กัดเขานะคะ
น่ะเห็นไหม
ไหนอะ
น่ะ
อยู่ในป่าเลยนะคะไม่เดินออกมา
นี่ครับ อยู่ด้านซ้าย
นอกจากนี้นะคะ
โอ้ย
โอ้
ด้านซ้ายมือค่ะจะมีตัวหนึ่งค่ะ แอบมองมายังรถนะคะนั่น
แต่ข้างซ้ายอยู่นี่ตัวใหญ่
คือกวางบาราซิลค่ะ
ไหนอะ
โอ้แล้วข้างขวาอยู่อยู่ไปมันแอบอยู่
ค่ะซ้ายมือค่ะ มีอยู่หนึ่งตัวค่ะ จริงๆเขามีเยอะนะคะ
ไหนวะ
มีเป็นฝูงเลยค่ะ
นั่นไงไหนแหละ
แต่กลุ่มกวาง
น่ะ
อ๋อนั่นไงพี่
อันนี้ ด้านขวามือนี่เออด้านซ้ายมือนี่จะเป็นบาราซิงครับ แต่ด้านขวามือนี่จะเป็น กวาง blackbuck ครับเขาจะยาวเป็นเกลียว
กวางแบ็คบัก
อุ้ยนั่นไงเขาสวยมาก
อ๋อ
โอ้ยแล้วมันอยู่ลึกอะ
ตัวดำๆนี่จะแก่แล้วครับ
ตัวดำมันไม่แก่
พี่อยู่ลึก
แบ็คบัก
อยู่เป็นฝูงเลยเนาะ
ครับผม
แบ็คบัก แล้วไอ้ตัวนี้อะไรนะคะ
อันนี้บาลาติงครับ
บาราซิงเป็นเป็น
นะคะ
เป็นแบบเดียวกับกวางเหมือนกันใช่ไหม
บ้านเรา
ครับ
สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะปัจจุบันสูญพันธุ์เราจะเรียก
มันยังอยู่เลย
นี่ไง
นะคะเด็กหัวหน้า
ตัวใหญ่เนาะ
เราเพาะเอามาใหม่ๆนะคะเมื่อโตเต็มวัยเขาจะมีสูงประมาณ สี่ถึงหกสิบนะคะ แล้วก็จะเหมือนมัสมั่นตอนแรกเขาก็ดีใจนึกว่าจะเป็นมัสมั่นนะคะ เราไม่ใช่ค่ะคือกวางบาราซิงค่ะ
แล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็จะ
นี่โซนอะไรคะ
ตรงนี้จะเป็นโซนสัตว์กีบครับด้านหน้านี้จะเป็นสัตว์ตระกูลนักล่าครับ
อ๋อ
ฮะ
เสือสิงโต
อิ่มเลยนะพี่ใหญ่เจอหนูกับพี่ไป
เออ
สิงโตอิ่ม
ใช่ถ้ากิน
ไม่ไม่เป็นไรข้างหลังมี
สองคนนี้ก็ไม่ต้องกินจอยแล้วล่ะ
มีพี่ปอย คน
มันออกมาเดินไหมอะคะ
ออกมาเดินโชว์เลยครับ
ฮะ
มันออกมาเดินโชว์
เสืออะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่
เสือ
หมาใน
เสือ โคร่งไซบีเรียเสือ
แล้วมันจะกัดเราไหมอะ
ไม่
ทำไมอะ
เรา ทำไว้ในส่วนจัดแสดงแล้วครับส่วนจัดแสดงไว้
อ๋อ
คือไม่ไม่ได้ใส่กรงสี่เหลี่ยมขังไว้งั้นนะครับ
อ๋อแต่เป็นแบบกว้าง
คือจะปล่อยเขาเดินธรรมชาติกว้างๆเลยครับ ป่าด้านนี้ก็จะเป็นป่าไม้ลำดวนครับต้นลำดวน